สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ThaiSETTalk ดอท คอม กันอีกครั้งนะครับ เว็บไซต์สำหรับคอการลงทุนข่าวสาร สถิติที่น่าสนใจในแวดวงการลงทุน ที่แอดจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปที่น่าสนใจออกมาเล่าสู่กันฟังอีกต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อ ลดหย่อนภาษีเต็มแล้ว กองทุน TESG ช่วยได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับ ESG ก่อนนะครับว่าคืออะไร ESG เป็นเรตติ้งที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยจัดทำขึ้นมานะครับ เพื่อประเมินผลหุ้นยั่งยืนของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นไปในแนวทางเดียวกันกับทั่วโลกที่มีการรณรงค์เกี่ยวกับ ESG นะครับ โดยเกณฑ์การพิจารณาให้คะแนนที่มีการคำถึงคำนึงถึง environment นะครับ ด้านสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ การจัดการการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพภูมิอากาศนะครับ หรือว่า climate change นะครับ หัวข้อที่สองที่พิจารณาก็คือด้านโซเชียลนะครับ ด้านสังคม เช่น การคำนึงถึงสิทธิมนุษยชน การพัฒนาศักยภาพของพนักงาน การพัฒนาชุมชนและสังคมนะครับ และหัวข้อที่สามที่ใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณานะครับ คือในด้าน governance นะครับ ด้านบริษัทภิบาลและเศรษฐกิจนะครับ เช่น การกำกับดูแลกิจการที่ดี การบริหารความเสี่ยง และการส่งเสริมนวัตกรรมนะครับ นี่ก็จะเป็นหัวข้อหลักในการกำหนดเกณฑ์การให้คะแนนเรตติ้งของ ESG นะครับ โดยคะแนนเรตติ้งของ ESG นะครับ จะมีอยู่ สี่ ระดับนะครับ ระดับ Triple A นะครับ ก็คือคะแนนอยู่ในช่วง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย คะแนนนะครับ จะได้ Triple A ส่วน Double A นะครับ ก็คืออยู่ในช่วง แปดสิบถึงแปดสิบเก้า คะแนนนะครับ จะได้คะแนนที่ Double A นะครับ แล้วก็ Rating A นะครับ อยู่ในช่วง หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเก้า คะแนนนะครับ และอันดับสุดท้ายนะครับ Triple B นะครับ คะแนนอยู่ในช่วง ห้าสิบถึงหกสิบสี่ คะแนนนะครับ จะอยู่ในช่วงของ Triple B นะครับ ซึ่งสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ จากการประกาศผล ESG Rating ของตลาดหลักทรัพย์นะครับ เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ มีจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทนะครับ ที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ESG Rating นะครับ ก็จะมีบริษัทที่ได้คะแนน Triple A นะครับ อยู่ทั้งหมด สามสิบสี่ บริษัทนะครับ ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คะแนน Double A นะครับ เจ็ดสิบ บริษัท คะแนน A หกสิบสี่ บริษัท และคะแนน Triple B นะครับ ยี่สิบห้า บริษัทนะครับ รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บริษัทที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ESG ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจว่าบริษัท อะไรบ้างที่ได้ Triple A นะครับ ได้ Double A ได้ A นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ซัสเทนเนบิลิตี้ ดอท คอม นะครับ ก็จะมีประกาศ ผลของคะแนน ESG ของแต่ละบริษัทนะครับ แต่ละช่วงเกรดนะครับ ว่ามีบริษัทอะไรบ้างนะครับ แล้วก็จะมี เกณฑ์การประเมินของบริษัท ต่างๆนะครับ ว่าได้กี่คะแนนนะครับ ครับ เมื่อทราบที่มาที่ไปของ หุ้นที่จะเข้าเกณฑ์ ESG แล้วนะครับ เราก็จะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับกองทุน TESG นะครับ ว่าต่างจาก SSF และ RMF ที่มีอยู่อยู่แล้วอย่างไรนะครับ ซึ่งกองทุน TESG นะครับ ก็เป็นกองทุนใหม่ ที่คาดว่าจะเริ่มขายเสนอขายในวันที่หนึ่ง ธันวาคมนี้นะครับ เพื่อให้ทันการยื่นภาษีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมีการยื่นภาษีในช่วงต้นปีหน้านะครับ กองทุน TESG นะครับ หรือชื่อเรียกกองทุนรวมไทยเพื่อความยั่งยืนนะครับ นโยบายการลงทุนจะเป็นการลงทุนหุ้นและตราสารหนี้ในหุ้นไทยนะครับ ในประเทศไทยนะครับ ที่เข้าเกณฑ์ ESG นั่นหมายความว่า เม็ดเงินทั้งหมดนะครับของ TESG นี้นะครับ จะอยู่ในประเทศไทยนะครับ ไม่มีไม่ได้มีการนำไป ซื้อ หุ้นหรือตราสาร ของต่างประเทศนะครับ เปอร์เซ็นต์การลดหย่อนภาษีนะครับ ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งปีนะครับ ก็ จะเหมือนกันกับ SSF และ RMF นะครับ ที่ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ รายได้ทั้งปี ซื้อได้สูงสุดนะครับสำหรับ TESG นะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยไม่นับรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับ ในข้อนี้ ถือว่าเป็นข้อพิเศษที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่า สำหรับ SSF และ RMF นะครับ จะมีการลิมิตไว้ที่ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ เมื่อรวมกับ กองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นหมายความว่า TESG นะครับ เมื่อ ซื้อกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆ ห้าแสน บาทแล้ว ยังสามารถซื้อ TESG ได้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด หกแสน บาทนะครับ ที่จะใช้ในการลดหย่อนภาษีได้ ระยะเวลาการลงทุนนะครับ แปด ปีนับจากวันที่ซื้อนะครับ นับแบบ วันชนวันนะครับ หมายความว่าเช่น ถ้าเราซื้อวันที่ สิบ เมษายนปีนี้นะครับ ก็จะขายได้ในวันที่ เก้า เมษายนในอีก แปด ปีข้างหน้านะครับ ก็คือนับแบบวันชนวันนะครับ มาดู SSF และ RMF บ้างนะครับ อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วครับ แต่ก็จะ recap กันอีกรอบนึงนะครับ SSF นะครับ หรือว่ากองทุนรวมเพื่อส่งเสริมการออมระยะยาวนะครับ เป็นการนโยบายการลงทุนได้ที่หลากหลายสินทรัพย์นะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ ซื้อได้สูงสุดนะครับ ไม่เกิน สองแสน บาท แต่เมื่อรวมกับกองทุนเพื่อการเกษียณอื่นๆแล้วนะครับ รวมกันจะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ระยะเวลาการลงทุนนะครับ ก็ สิบ ปีจากวันที่ซื้อนะครับ นับแบบวันชนวันนะครับ เช่นเดียวกับ TESG นะครับ ส่วน RMF นะครับ กองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ ก็นโยบายการลงทุนหลากหลายสินทรัพย์ทั้งในและต่างประเทศนะครับ เช่นเดียวกันกับ SSF นะครับ สำหรับ RMF นะครับ ซื้อได้ไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ เมื่อรวมกับกองทุนรวมเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับ ระยะเวลาการลงทุนของ RMF นะครับ ก็คือจนถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ และอย่างน้อยนะครับ ต้องครบ ห้า ปีนับจากวันที่ซื้อครับ ถึงจะขายได้นะครับ นี่ก็เป็นข้อสรุปเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง TESG ซึ่งเป็นกองทุนใหม่ที่กำลังจะเปิดเสนอขาย ไอ พี โอ นะครับ กับกองทุนเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ คือ SSF และ RMF นะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า สนใจที่จะเพิ่มการลดหย่อนภาษี หรืออีกทางหนึ่งในการลงทุนนะครับ ก็คือเข้าไปซื้อหุ้นที่กองทุนคาดว่ากองทุน TESG จะเข้าไปถือครองนะครับ โดยเฉพาะหุ้นที่อยู่ในระดับ Triple A นะครับ ก็น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของกองทุน TESG ที่จะเข้าไปซื้อหุ้นเหล่านั้นนะครับ ขอขอบคุณที่มาของแหล่งข้อมูลนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟิโนมีนา ดอท คอม นะครับ เซ็ตซัสเทนเนบิลิตี้ ดอท คอม นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปแนวนี้หรือด้านใดนะครับ สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้นะครับ แอดจะพยายามหาข้อมูลแล้วก็สรุปมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ